Kia Sorento ปี 2025 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่ทรงพลังและโดดเด่นในตลาด SUV โดยผสมผสานความแข็งแกร่งแบบอเนกประสงค์เข้ากับความหรูหราอย่างลงตัว ตั้งแต่แรกเห็น Sorento ใหม่ดึงดูดสายตาด้วยด้านหน้าที่ดูมั่นใจ ไฟหน้าเล็กที่โดดเด่นและกระจังหน้าแบบ Tiger Nose ขนาดใหญ่ที่สร้างภาพลักษณ์แข็งแกร่ง เส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวและล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วช่วยเสริมความสปอร์ตแต่ยังคงความสง่างาม ส่วนท้ายของรถได้รับการออกแบบให้เรียบง่ายและล้ำสมัยด้วยไฟท้ายเลดและกันชนหลังใหม่ที่ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ภายใต้ฝากระโปรง Kia Sorento ปี 2025 มาพร้อมกับขุมพลังให้เลือกหลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบที่ให้กำลังแรง ไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันและปลั๊กอินไฮบริดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทุกรุ่นให้การขับขี่ที่ราบรื่นและตอบสนองดี รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อยังช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อขับในสภาพถนนลื่นหรือทางออฟโรด เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองหรือการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารมีการปรับปรุงให้หรูหราและทันสมัยมากขึ้น แผงหน้าปัดดีไซน์ใหม่แบบมินิมอล พร้อมหน้าจอโค้งพาโนรามาที่รวมทั้งมาตรวัดดิจิทัลและจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์เข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อวัสดุภายในเน้นความพรีเมียมพื้นผิวแบบนุ่มเบาะหนังแบบเลือกเสริมและแผงตกแต่งลายไม้ให้ความรู้สึกหรูหรา ที่นั่งรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 7 คนเหมาะสำหรับครอบครัวพร้อมตัวเลือกเบาะกัปตันในแถวที่ 2 ที่เพิ่มความสบายยิ่งขึ้น เทคโนโลยีใน Sorento 2025 ก้าวล้ำอย่างชัดเจนระบบ Infotainment ใช้งานได้รวดเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรุ่นสูงมาพร้อมกับจอ Head-Up Display กล้องมองรอบคันและระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose พอร์ตชาร์จในทุกแถวแท่นชาร์จไร้สายและกุญแจดิจิทัลเพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ด้านความปลอดภัยเกียให้ความสำคัญอย่างมากด้วยชุดระบบช่วยขับขี่ DriveWise ที่มีในทุกรุ่นย่อยประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติและระบบแสดงภาพจุดบอดรุ่นสูงยังมาพร้อม Highway Driving Assist 2 ที่ช่วยให้การขับขี่บนทางด่วนผ่อนคลายยิ่งขึ้น ด้วยฟีเจอร์ควบคุมพวงมาลัยและความเร็วอัตโนมัติ ด้านการใช้งานจริง Sorento ยังคงตอบโจทย์ได้ดีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางโดยเฉพาะเมื่อพับเบาะแถว 3 และยังมีประตูท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี เพิ่มความสะดวกในการขนของเหมาะสำหรับทั้งการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน Kia Sorento ปี 2025 คือ SUV ที่รวมพลังความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำยุคไว้ในหนึ่งเดียว ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่รุ่นใหม่ที่ต้องการมากกว่ารถทั่วไป มันคือความลงตัวของความยืดหยุ่น ความปลอดภัยและความสง่างามไม่ว่าจะใช้เป็นรถครอบครัวรถขับในชีวิตประจำวันหรือรถสำหรับทริปสุดสัปดาห์ Sorento คันนี้ก็พร้อมตอบสนองทุกการใช้งานอย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่แค่ก้าวไปข้างหน้าแต่มันคือการกระโดดเข้าสู่อนาคตแห่งการขับขี่อัจฉริยะอย่างแท้จริง